ศาลา 11 ของฌาปนกิจสถานกองทัพอากาศเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายอาชีพโดยเฉพาะตำรวจที่เดินทางมาร่วมส่งพันตำรวจโทศิวกรสายบัวสารวัตรกองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวงเป็นครั้งสุดท้าย พันตำรวจโทศิวกรหรือที่เพื่อนๆเรียกติดปากกันว่าสารวัตรศิวถูกยิงเสียชีวิตขณะร่วมงานเลี้ยงในบ้านพักของนายปวีณหรือกำนันนกที่จังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา โดยในงานนั้นมีตำรวจนั่งอยู่หลายนาย 11 กันยายน 2566 พิธีพระราชทานเพลิงศพพันตำรวจตรีศิวกร เริ่มเคลื่อนขบวนหีบศพในเวลา 11:50 น.โดยประมาณบรรยากาศในพิธีเป็นไปด้วยความโศกเศร้าโดยมีครอบครัวของสารวัตรศิวข้าราชการตำรวจหลายระดับอดีตตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เกษียณราชการและเพื่อนร่วมงานเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากจากนั้นเวลา 12:40 น.ไฟหลวงพระราชทานได้มาถึงบริเวณพิธีจากนั้นมีพิธีทอดผ้าบังสกุลโดยครอบครัวสายบัวพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงขณะที่พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีราชการสำคัญของ FBI ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจึงได้มอบหมายให้คุณรงรองภูริเดชภรรยาประธานชมรมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางเป็นตัวแทนทอดผ้าบังสกุลและพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงครั้งนี้ต่อมาเวลา 13 นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานผ้าไตรจำนวน3ไตรหลังจากนั้นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 67 เพื่อนร่วมรุ่นของสารวัตรศิวได้ร่วมกันขับร้องเพลงสนสามพลานเพื่อระลึกถึงและไว้อาลัยสารวัตรศิวท่ามกลางสายฝนปล่อยทั้งนี้ในการอ่านประวัติของสารวัตรศิวมีการอ่านคำพูดที่สารวัตรศิวพูดไว้ก่อนตายนั่นคือผมยังตายไม่ได้ผมมีลูกน้องที่ต้องดูแล